แม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้เป็นบ่ายวันเสาร์ค่ะ แม่บ้านจะทำสปริงโรลอีกแล้ว <laughs> แม่บ้านพอดีเอ่อ เพื่อนบ้านนะคะ neighbor ข้างข้างบ้านแม่บ้านเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งย้ายมาประมาณได้สองเดือนนะคะ แล้วทีนี้เขาจะขึ้นบ้านใหม่กัน ก็ แม่บ้านไม่มีของขวัญอะไรให้เขานะคะ ก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรให้เขาดีอะค่ะ ก็ เดี๋ยวจะให้ ทำสปริงโรลให้แฟนถือไปละกัน เพราะว่าแม่บ้านคงจะไป say hello เฉยๆค่ะ เพราะว่า คอยังไม่หายดีก็ไม่อยากไปนั่งนานๆนะคะ ก็เลยจะทำสปริงโรลให้เขานิดนึงเนาะ เรามาดูกันค่ะ ก็ทำไปคุยไปเนาะ อันนี้ก็เป็นไข่เหมือนเดิมนะคะ ไส้สปริงโรลดูไส้สปริงโรลแม่บ้านวันนี้ตูมมากเลย มีแต่ไก่ <laughs> แดดร่มลมตก แม่บ้านเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ เพราะว่า คลิปนี้แม่บ้านจะไม่ลงรายละเอียดของสปริงโรลนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูเฉยๆค่ะว่าแม่บ้านทำอะไรมั่ง <laughs> นี่ค่ะไส้สปริงโรลวันนี้ ตุ้มๆเลย แต่แม่บ้านใช้สปริงโรลวันนี้ไม่ไม่ใช่ไซส์ปกติที่แม่บ้านทำนะคะ ก็คือไซส์เล็กลงมานิดนึงค่ะ
How's he doing, Jesse? This one?
แบบนี้นะคะ ตัวตัวไม่ใหญ่มากค่ะ ก็ประมาณสองคำ กัดสองทีนะ เพราะว่าเป็นปาร์ตี้ค่ะ เป็น finger food นะคะ finger food ก็คือหยิบทานเล่นง่ายๆ สบายๆนะคะ
Don't you think I care about your dad too? That I love him too?
จริงๆแล้วว่าจะไม่ทำอะไรไปเลยก็ เนาะเขาก็บอกว่าไม่ต้องอะไรมาแต่ว่ามันน่าเกลียดนะเราก็ถือไปสักหน่อยแล้วกัน
I know a lot of grown-ups are talking to you, and that can get confusing. I just want you to know that everybody's trying to help you, son.
จริงๆแล้วแม่บ้านก็ไม่ค่อยชอบไปงานปาตรงปาร์ตี้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันใกล้กันเกินค่ะเนี่ยรั้วเดียวกันเลย ก็ เดี๋ยวพ่อบ้านคงไปสักชั่วโมง แม่บ้านคงจะไปแบบเอาถือสปริงโรลไปให้แล้วก็ say hello นิดหน่อยค่ะ ก็นี่คืออีกอย่าง สำหรับวันเสาร์วันนี้ที่แม่บ้านทำนะคะ <laughs> ก็อย่างนี้แหละค่ะชีวิตแม่บ้าน ต่างประเทศมันไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราทำงานค่ะเสาร์อาทิตย์เราก็อยากอยู่บ้าน ทำความสะอาดซักผ้ารีดผ้าเตรียม เสื้อผ้าให้ลูกให้แฟนไปทำงานของตัวเองด้วยแค่นี้ก็ เวลามันก็หมดแล้วค่ะ มันไม่ค่อยมีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ เรายิ่งไป ถ้าจะไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าหวัง ก็แม่บ้านก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าจะไปทีตอนนี้ก็ไปได้แล้วเพราะลูกชายก็โตแล้วอะค่ะ แต่ว่า ตามกฎหมายเขาก็ยังไม่ให้เด็ก ขนาดนี้อยู่บ้านคนเดียวนะคะ แต่ว่าเราก็ไปได้ค่ะ แล้วก็ ลูกก็รู้เรื่องแล้วเนาะ แต่เป็นที่ว่าเราไม่ค่อยชอบไปแค่นั้นเองค่ะ จะไปขับไปบาร์ทีก็ต้องมีอารมณ์ <laughs> คือนึกอยากไปนึกอยากกินอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะไปที หรือไม่ก็เป็นวันกงวันเกิด ถ้าไม่วันเกิดแม่บ้านก็วันเกิดพ่อบ้านเงี้ยค่ะ ถึงจะไปที
She's out of surgery. Is she okay? She's still asleep. The next few hours are critical.
ทำไปบ่นไป
I'm sorry, but
<laughs> ไม่รู้มีใครอยากฟังหรือเปล่า
the last thing she said before she lost consciousness was that she didn't want to be here.
แต่ก็ บ่นให้ฟังนะ คะ ชีวิตเมืองนอกมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
The law says
บางคนไม่เคยมาอยู่ก็ โอ้ยโก้
he can't stay here until she says otherwise.
หรูอยากไปอยู่จังก็เหมือนบ้านเราแหละค่ะ
Sorry.
เหมือนทุกอย่าง เรียบๆง่ายๆทำมาหากินแต่ว่า อยู่ไม่ง่ายเท่าบ้านเราด้วยซ้ำไปค่ะ ญาติพี่น้องก็ไม่มีแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยช่วยเหลือกันสักเท่าไหร่ เขาเป็นระบบ ช่วยตัวเองอะค่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา อยู่ไม่อบอุ่นเหมือนบ้านเราหรอกค่ะ แต่มันก็ มี มีดีอย่างเสียอย่างนะคะ แต่ก็อยู่กันไปเพราะว่าถือว่าเรามีครอบครัวที่นี่นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะทำต่อนะคะ <laughs>